สวัสดีค่ะ ผู้ชี้ทางแห่งความสงบของจิตใจและวิญญาณนะคะ ทุกท่านเป็นยังไงบ้างคะ การดูลมของท่าน รู้สึกสงบเย็นไหมคะ ถ้ารู้สึกสงบเย็นอันนี้ก็คือใช่เลยนะคะ ให้ถามทุกท่านว่าท่านรู้สึกสบายไหม เวลาที่ท่านดูลมหายใจนะคะ ขอให้ท่านทดลองจับ เอาใจไปวางอยู่ตรงปลายจมูกของท่าน แล้วค่อยๆดูลมไป ท่านจะรู้สึกถึงความสงบเย็นเพิ่มมากขึ้นนะคะ ค่อยๆทำค่ะ ค่อยๆไปนะคะ วันนี้จะมาพูดในเรื่องของนิทานเซนนะคะ อย่างที่ได้เรียนให้ทราบไปในคลิปก่อนๆว่าเซนไม่มีรูปแบบ ไม่มีตัวอักษรนะคะ ไม่มีกฎตายตัวนะคะ ขึ้นอยู่กับแต่ละบุคคลว่าครูอาจารย์จะสอนอย่างไร เพราะครูอาจารย์จะทราบถึงสภาวะจิตของลูกศิษย์แต่ละคนว่าจะต้องสอนกันแบบไหนอย่างไรนะคะ เรื่องแรกเป็นเรื่องของชาล้นถ้วย ทุกท่านอาจจะเคยได้ยินมาแล้วนะคะ อันนี้ก็อยากให้ทุกท่านเปิดใจรับ ในสิ่งนี้ที่มีอยู่นะคะ ก็คือศาสตราจารย์ท่านหนึ่ง ท่านเป็นผู้รอบรู้ในทางโลกนะคะท่านก็คิดว่าเออทางธรรมท่านยังไม่รู้เลย ท่านจะไปศึกษากับพระอาจารย์เซนที่วัดแห่งหนึ่ง ท่านก็เดินทางไปเยี่ยมนะคะ หลวงพ่อเจ้าอาวาสท่านก็รินน้ำชาให้ อาจารย์ก็งงทำไมหลวงพ่อรินน้ำชาจนล้นแก้วหลกหกออกมาที่พื้นเต็มไปหมดเลยนะคะ ท่านก็ถามหลวงพ่อบอกว่าหลวงพ่อทำไมรินชาจนล้นออกมา จนล้นหมดเลย ล้นแก้วหลวงพ่อก็ไขปริศนาให้ว่าเหมือนกับตัวท่านน่ะ ท่านคิดว่าท่านรอบรู้ทุกสรรพสิ่งในโลกนี้นะคะ แต่ทางธรรมท่านไม่รู้อะไรเลย ท่านก็เปรียบเหมือนกับน้ำชาที่มันล้นแก้วนะคะ คือไม่มีที่ว่างสำหรับเติมเต็มความรู้ใหม่ๆในทางธรรม หรือสรรพสิ่งต่างๆ เพราะวิชาความรู้ในโลกนี้เรียนเท่าไหร่มันก็ไม่หมดโดยเฉพาะทางธรรมนะคะ ศาสตราจารย์ก็เริ่มมองเริ่มเอามาคิดนะคะ แล้วก็เริ่มเข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้น ทำไมท่านคิดแบบนี้ ตัวท่านเองอะนะคะ ลำพึงกับตนเอง เออ ทำไมท่านคิดแบบนี้ จริงๆด้วยนะ วิชาทางธรรมนี่มันเยอะ แล้วก็กว้างมากเลย กว้างกว่าวิชาทางโลกอีกเยอะ โดยที่ท่านไม่รู้ตัวนะคะ ท่านก็เลยเอา เอาใหม่ค่ะ จะทำตั้งใจว่าจะทำตนเป็นถ้วยเปล่า เพื่อที่จะรองรับธรรมะที่หลวงพ่อหรือว่าสิ่งต่างๆรอบตัวเรานี่สอนนะคะ เพราะท่านอาจารย์ก็ได้ชี้ให้เห็นว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย ถ้าเรามองให้ลึกซึ้งมันก็เป็นธรรมะไปหมด เพราะธรรมะก็คือธรรมชาติ ใช่ไหมคะ ธรรมชาติก็คือธรรมะความเป็นจริงตามธรรมชาติที่มีอยู่ ทุกอย่างเกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไปนะคะ ในที่สุดอาจารย์ศาสตราจารย์ท่านนี้ก็ยอมรับเปิดใจรับ ว่าจะทำตนเป็นแก้วเปล่า เพื่อรองรับความรู้ใหม่ๆที่ได้มานะคะ นิทานก็จบลงแค่นี้นะคะ ทีนี้เรื่องต่อไปก็จะเป็นเรื่องของ นักรบไร้ดาบนะคะ อาจารย์ฮันโซเนี่ยเป็นนักรบที่มีชื่อมากเลย ที่ทรงพลังที่สุดนะคะ สิ่งที่ทรงพลังที่สุดไม่ใช่ดาบเหล็กที่อยู่ในมือของท่านนะคะ แต่คือดาบที่อยู่ในใจของเราเอง ซึ่งอาจารย์ฮันโซนี่แตกต่างจากคนอื่น เพราะว่าเขาเป็นนักรบไร้ดาบ เพราะไม่เคยถือดาบค่ะนะคะ วันหนึ่งก็มีลูกศิษย์คนหนึ่งชื่อเรนนะคะ ก็กล้าขอพอที่จะไปถามพระถามอาจารย์ฮันโซว่าทำไมอาจารย์ฮันโซไม่ใช้ดาบ และจะต่อสู้กับศัตรูได้ยังไงนะคะ อาจารย์ก็ยิ้มแล้วก็พาไปที่ด้านหลังของสำนักของท่านนะคะ ก็มีนักรบแบบซ้อมรบกันอยู่หลายคนนะคะ อาจารย์ก็เดินเข้าไปหานักรบคนหนึ่งนะคะ ที่ยกดาบขึ้นเตรียมจู่โจมอาจารย์นะคะ อาจารย์แค่หลบเล็กน้อยนะคะ แล้วใช้มือเปล่าดึงดาบออกมาจากนักรบคนนั้นด้วยความง่ายดาย นักรบคนนั้นก็ตกใจก่อนที่เขาจะฟันดาบลงไปอีก ดูสิ อาจารย์พูดกับฮันโซนะคะ ดูอาจารย์ฮันโซพูดกับเรนนะคะ ดาบในใจก็คืออะไรคะ ไม่ใช่อาวุธที่อยู่ในมือ แต่คือดาบในใจของเจ้าก็คืออะไร สติ ความนิ่งและปัญญา มันทำให้เราชนะโดยไม่ต้องต่อสู้ เรนก็นิ่งเงียบ เขาก็ตระหนักรู้ว่า เออ การเป็นนักรบที่แท้จริงไม่ได้มี ไม่ได้อยู่ที่อาวุธที่อยู่ในมือ แต่อยู่ที่ความสามารถในการใช้สติ ความสงบนิ่ง เป็นอาวุธ หลังจากนั้นเรนก็เริ่มฝึกปรือ แล้วก็เริ่มเข้าใจนะคะ ความมีสติความนิ่งมากขึ้น ในที่สุดเขาก็พ้นพบว่า ความสงบนิ่งและปัญญาเป็นสิ่งที่ไม่มีใครจะแย่งชิงไปจากเขาได้ เขาก็เลยกลายเป็นนักรบที่มีชื่อเสียง แบบเดียวกับพระอาจารย์ของท่านก็คืออาจารย์ฮันโซ คือไม่ต้องใช้ดาบ ไม่ต้องชักดาบนะคะ นิทานก็จบลงด้วยดีนะคะ อันนี้เรื่องต่อไปก็จะเป็นเรื่องของสำนักดาบแห่งหนึ่งนะคะ ที่มีชื่อเสียงโด่งดังมากเลย ก็มีชายหนุ่มคนหนึ่งก็ไปหาอาจารย์ที่นั่นบอกว่าอยากจะเป็นนักรบที่มีชื่อเสียงแบบอาจารย์บ้าง อาจารย์ก็บอกมันใช้เวลานานนะ ต้องเจ็ดปีเนี่ยนะคะ นี่เขาก็พูดอีก พูดต่อไปอีกว่า อาจารย์พ่อเขาก็แก่แล้ว เขาก็อยากจะ ให้พ่อเขาได้เห็นว่าเขาเป็นนักรบที่มีฝีมือก่อนที่พ่อเขาจะตาย อาจารย์บอกว่างั้นก็ต้องใช้เวลาถึง สิบสี่ ปีเชียวนะ นะคะ เขาก็งงว่าทำไมต้องใช้เวลาเยอะขนาดนั้น นะคะ เสร็จแล้วอาจารย์ก็บอกไปไปทำงานในโรงครัว เขาก็เข้าไปทำงานในโรงครัวสักพักหนึ่ง สักอาทิตย์สองอาทิตย์หลังจากนั้น อาจารย์ก็เริ่มเข้าไปจู่โจมเขานะคะ เขาก็ตกใจ เขาก็หลบหลีกนะคะ ทีนี้อาจารย์ก็จะเข้าไปหาเขาทุกวัน ไม่ว่าทางด้านข้างด้านหน้า หรือว่าทางด้านหลังนะคะ เขาก็ทำแบบนี้จนกระทั่งเขา อยู่กับอาจารย์เนี่ยมาจนกระทั่งเกือบปี อาจารย์ก็บอกว่าจบแล้วให้กลับบ้านได้ นะคะ เขาก็ยังงงอยู่ นะคะ อาจารย์ก็เลยบอกว่าการที่อาจารย์จู่โจมเนี่ยทำให้เขามีอะไรคะ มีสติรู้ตัวอยู่ตลอดเวลา นะคะ การที่รู้ตัวอยู่ตลอดเวลาพออาจารย์โจมตีก็หลบหลีกได้ทันเห็นไหมคะ การที่เขาบอกว่าเขาจะเป็นนักรบที่มีชื่อเสียงแบบอาจารย์เขา คือการยึดถือตัวตนนะคะ การที่เขาบอกว่าจะอยากจะให้พ่อเขาได้เห็นว่าเขาเป็นนักรบที่มีชื่อเสียงก่อนตาย ก็เป็นการยึดถือตัวตนเช่นกันนะคะ อันนี้เขาให้ลดความยึดถือยึดมั่นถือมั่นในตัวตนของเรานะคะ ว่าการที่เราจะทำอะไรเนี่ยไม่ต้องไปยึดมั่นถือมั่น อย่าอยากค่ะ ให้ฝึกฝนอย่างเดียว เรามีจิตใจที่ตั้งมั่นในการฝึกฝน อันนั้นแหละค่ะ คือสิ่งที่ดีที่สุดที่จะอยู่กับเราตลอดไปนะคะ ในที่สุดชายหนุ่มก็ ก็จากสำนักของอาจารย์ที่มีชื่อเสียงมา ต่อมาในไม่ช้าเขาก็กลายเป็นนักรบ ที่มีชื่อเสียงมากที่สุดเลยในญี่ปุ่นเลยนะคะ เนี่ยค่ะ เป็นสิ่งที่มันมีอยู่ในใจของเราอยู่ที่เราว่าเราต้องการจะทำหรือเปล่านะคะ ทุกสรรพสิ่งขึ้นอยู่กับตัวเรา เราเป็นคนตัดสินค่ะ ทำไมผู้ชี้ทางถึงได้ พูดกับทุกท่านว่าอย่ามีให้ลดละเลิก ความโลภโกรธหลง โลภะโทสะโมหะนะคะ เพราะสิ่งเหล่านี้มันมีอยู่ เราค่อยๆลด ค่อยๆละ ค่อยๆเลิก มันไม่ได้ง่าย แต่มันค่อยๆทำไป พอทำไปนานๆมันก็เป็นอะไรคะ ความเคยชินนะคะ พอมันเป็นความเคยชินเราก็เริ่มเข้าใจละ ทีนี้ อ๋อ สิ่งอย่างนี้นี่เอง เห็นไหมคะ เราจะมองโลกได้กว้างขึ้นมากขึ้นนะคะ เนี่ยค่ะ เป็นสิ่งที่มันมีอยู่ เพียงแต่เรารู้จักศึกษา รู้จักนำมาใช้ให้เป็นประโยชน์ในชีวิตของเรา ไม่ว่าท่านจะมีอาชีพใด เป็นนักเรียนนักศึกษาวัยทำงาน หรือคนที่เป็นแม่บ้าน เป็นเกษียณ หรือลูกจ้างรายวันก็ตาม หรือเจ้าของบริษัทกิจการใหญ่ๆ ขอให้ท่าน ยึดมั่นในศีลห้านะคะ ลดละเลิกความโลภโกรธหลงหรือโลภะโทสะโมหะลง แล้วท่านก็จะพบกับสิ่งดีๆในชีวิตนะคะ ชีวิตของท่านท่านเป็นผู้นำพาไป ไม่ใช่ใครอื่นเลยนะคะ อยู่ที่ตัวท่านเองว่าท่านจะเปิดมุมมองให้กว้างขึ้นแค่ไหนนะคะ ก็ท้ายนี้ก็ขอให้ทุกท่านเจริญรุ่งเรืองในชีวิตทั้งในทางโลกทางธรรม สุขภาพสมบูรณ์แข็งแรงยิ่งยิ่งขึ้นไปค่ะ สาธุ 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 อนุโมทามิค่ะ